สวัสดีค่ะ ทุกผู้ทุกคนสำบายกันดีปะจ้ากะมื้อนี้เลิกงานมาคือเก่าจ้ะพี่น้องเลิกงานมากะได้กับข้าวพี่กับข้าวเรียบร้อยจ้ะมาเบิ่งว่าข้อยได้อีหยังจ้ะพี่น้องอืมเมนูอีสานบ้านๆนะคะน่ากินบ่ไข่ต้มกับไอ้น้ำพริกหนุ่มจ้ะพี่น้องอืมแล้วก็ผักผักบักบวบแล้วก็ผักบรอกโคลีแล้วก็ไอ้ผักชีป้อมเนาะลืมซื้อซื้อผักชีป้อมมื้อใดก็ได้ลืมซื้อมันเออข้าวเหนียวนึ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆนะคะ มาเด้อยาวนำกันพี่น้องมื้อนี้ย่านย่านนั้นผักชีป้อมหมดพี่น้องอืมข้อยไปซื้อไว้ตั้งแต่ข้อยเข้างานข้อยย้านมันหมดย้านบ่ได้กิน ตุ้ยแจ่วจ้ะคำแรกแซ่บบอกได้คำเดียวจ้ะแซ่บเนาะตุ้ยแจ่วลืมเอากระดาษมาแนมหากระดาษทิชชู่ บ่มีไข่ก็ได้พี่น้องถ้ามีแจ่วกับข้าวเหนียวอยู่ได้จ้ะกับผักเนาะแซ่บ ง่ายแก้วกาแฟ เดี๋ยวน้ำมันสิเหี่ย เอาไว้ใกล้ติ๊บข้าวเดี๋ยวค่อยไปซูน มีซื้อมารอบหนึ่งบ่ค่อยเผ็ดปานใดบัด รอบท้ายๆนี่เผ็ด อืม มื้อวานกินข้าวปุ้นตาตูบมันบ่ได้เซาอยู่พี่น้อง ตาตูบเบิดมื้อเบิดเว็น ข้อยกินผักอันนี้เบิดมื้อละมัดจ้ะอืมเบิดเบิดมื้อละกำ อืม กล้องก็เป็นเหลื่อมๆจั่งซี้ล่ะ เป็นเหลื่อมๆจั่งใดดอก เผ็ด เริ่มสิมีอาการออกแล้ว แซ่บกว่าเนื้อพุ่นเด้อนี่พี่น้องสิบอกให้ เห็นว่ากับข้าวแบบนี้ แซ่บกว่าเนื้อกับหมูอีกจ้ะอืมสำหรับข่อยนะ ที่สำคัญ ที่สำคัญประหยัด ประหยัดพร้อมแซ่บพร้อมล่ะพี่น้อง โอ้ย วางเขาก่อน ขอเอากระดาษก่อนพี่น้อง เริ่มจะมีอาการซีดซาดแล้วอืม บ่ประหยัดบ่ได้จ้ะพี่น้อง ไม่ประหยัดก็ไม่เหลือ เงินเนาะ เพราะว่าเริ่ม มีแผนว่าจะสร้าง บ้านแล้วก็ต้องประหยัดจ้ะอืม สิใช้เงินฟุ่มเฟือยเหมือนเก่าก็ไม่ได้เนาะ กินแบบนี้แห้งแซ่บ ให้กินทุกวันก็ได้อะพี่น้องแบบเนี้ยอือหือแซ่บ ช่วงหลังๆนี่นี้ ช่วงหลังๆช่วงก่อนๆอืมช่วงทุกมื้อนี่ก็สิมีแต่คลิปกินพี่น้อง เพราะว่า บ่มีเวลาสิถ่ายคลิปอย่างอื่นอืม เลิกงานมาจ้ะเลิกงานมาก็ดึกแล้วเนาะเลิกงานมาก็เกือบสี่ทุ่ม ก็เอาเวลาเวลากินข้าวเวลาเฮ็ดกินนี่ล่ะ มาอัดคลิปสู่พี่ๆน้องๆเบิ่งแต่ว่าถึงแม้ว่าจะ อาหารการกินจะบ่อลังการเนาะ ก็บ่ได้เน้นทางอาหารจ้ะอืม อย่าไปเปรียบเทียบกับ ช่องอื่นเด้อจ้ะเด้อ ช่องกินโชว์ช่องอื่นที่เขาแบบว่า กินแบบอลังการเนาะอืม ช่องไผช่องมันเด้อจ้ะพี่น้องอย่าอย่าสิไปเหมารวมเด้อ <laughs> เว้าสู่ฟัง ตำเต็มจานแต่ว่า เพราะว่า สิไว้ถ้ากินมื้อใหม่นำจ้ะพี่น้อง เอาแช่ตู้เย็นไว้กินได้คือเก่ามื้ออื่น เขาเจ้าปลูกจั่งใดคืองามแต่เบิ่งแหน่พี่น้อง ยังสวยเลย การบักไง ยังงามจ้ะ มาจากเม็กซิโกอืมบ่แม่นมาจากอเมริกาเลยจ้ะพวกผักส่วนมากจะมาจากเม็กซิโกเนาะ อืม เล่าเรื่องหนึ่งสู่ฟัง มื้อนี้ข้อยทำงานอยู่เนาะ กำลังทำงานอยู่เพลินๆ ข้อยก็ได้ยินเสียงผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นว่า สวัสดีครับว่าซั่นพี่น้อง อืมสวัสดีครับข้อยก็หันควับไปโลดจ้ะ ข้อยฟ้าวหันควับไปโลด อืม บัดนี้หันหันไปหาเขา เขาคุยโทรศัพท์จ้ะพี่น้อง อืมผู้ชายคนนั้นคุยโทรศัพท์ ข้อยก็สงสัยเนาะว่าหูข้อยฝาด หูข้อยฟังเพี้ยนไปหรือว่าเขาเว้าอีหลีวะข้อยคิดในใจจั่งซี้เนาะ บัดนี้เขาเจ้าคุยโทรศัพท์นั่นล่ะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเว้าแล้วข้อยก็ก็ย่างไปก็ฟ้าวย่างไป จากข้อยทำความสะอาดอยู่พี่น้องก็ฟ้าวย่างตามก้นเขาเลย อืมข้อยสิไปเบิ่งว่า ข้อยอยากไปฟังเขาคุยว่าเขาคุยภาษาไทยหรือเขาคุยแบบภาษาอังกฤษ อืม แต่ว่าเขาย่างไวพี่น้องย่างบ่ทันย่างนำบ่ทัน ผู้ชายย่างไวแล้วก็ เห็นแต่ทางข้างแวบๆทางหลังแวบๆนะ ข้อยก็เลยมองไปข้อยก็สังเกตว่า ผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายฝรั่งบ่แม่นคนไทยจ้ะ อืมในใจน่ะข้อยคิดว่า เป็นคนไทยหรือเปล่าหรือว่า อาจจะเนาะ ในในใจน่ะคิดได้สองอย่างคือว่าคนไทยแล้วก็เขาอาจจะคุยกับ ญาติกับแฟนเขาจั่งซี้นะ อืม แต่ว่า แต่ว่าเปอร์เซ็นต์คิดว่าเป็นคนไทยหลายกว่าจ้ะข้อยก็เลยตามเขาไป อืม ตามเขาไปว่าสิไปฟังเขาเว้า เออ แล้วก็ไปเบิ่งเขาว่าเขา หน้าตาเขาเหมือนคนไทยหรือเปล่าจั่งซี้นะ เพื่อจะได้ทักทายจะได้ เว้าได้พูดคุยกันเนาะ บัดทีนี้ ย่างนำบ่ทันข้อยก็เลยแนมเบิ่งทางข้างทางหลัง เป็นฝรั่งจ้ะ อืม เป็นผู้ชายฝรั่งผม ผมสีบลอนด์ สูงสูงแหน่ใหญ่ใหญ่แหน่ข้อยก็เลยคิดว่า หรือว่า หูฉันจะเพี้ยนไปวะ เออข้อยก็เลยคิดจั่งซี้ หรือว่า เขาอาจจะคุยกับญาติเขาหรือเปล่าวะข้อยคิดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม นั่นล่ะ ในแวบหนึ่งที่ข้อยหันรีบหันควับไปน่ะข้อยคิดว่าแต่คนไทยเนาะข้อยรู้สึกดีใจจั่งซี้นะ อืม จะเจอคนไทยจั่งซี้นะ นั่นล่ะ มาเว้าสู่ฟัง ที่ไหนได้เป็นฝรั่ง <laughs> ทำงานอยู่นี่ <coughs> มาอยู่นี่ ปีหนึ่งพี่น้อง ปีกว่าเนาะ ยังไม่พ้อคนไทยอยู่จ้ะ ไม่เจอคนไทยสักคน อืม บางทีก็คิดเด้ บางทีก็เห็นคนเอเชียเนาะ <coughs> คนเอเชีย คนฟิลิปปินส์จั่งซี้ เขาเจ้าไปช้อปปิ้งข้อยคิดว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าวะข้อยคิดเด้ แต่ว่ามันบ่กล้าถามจ้ะพี่น้องแบบไอ้ลางเทื่อก็จอบฟังเวลาเขาเว้า อืม จอบฟังเวลาเขาเว้ากับกับลูกกับเต้าเขากับ กับผัวกับเมียเขาหั่นนะ อืม แต่ว่าบ่มีคนไทยจ้ะ จะเป็นบ่ฟิลิปปินส์ก็เม็กซิโก เว้าผิด <coughs> บ่ฟิลิปปินส์ก็เม็กซิกันจ้ะ อืม ฟิลิปปินส์นี่เหมือนกับคนไทยมากจ้ะพี่น้องข้อยเบิ่งบ่ออกเลยจ้ะ อืม หน้าตา ผม ผมสีดำ จะเหมือนคนไทยมากทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เม็กซิกันคือกัน ดูบ่ออกเลยจ้ะว่าเป็นคนประเทศไหน นอกจากว่าได้ยินเขาเว้าออกมาจึงสิเบิ่งออก ก็จั่งว่าตอนข้อย ข้อยไปเดินวอลมาร์ทใหม่ใหม่เนาะ มีผู้หญิงผู้หนึ่งมาทักข้อย มาถามข้อยว่า คุณเป็นคน อืม คนฟิลิปปินส์หรือเปล่าว่าซั้นพี่น้อง อืม แบบว่ามันคล้ายกัน แบบรูปร่างผิวพรรณแบบจะเหมือนกันมาก อืม เหมือนคน เหมือนคนไทยน่ะพี่น้อง คนฟิลิปปินส์ แบตข้อยหมดพี่น้อง มันเตือนว่าแบตอ่อนมากเลย <coughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ อืมแบตถอยอ่อนถ้าแบตอ่อนก็สิ พุ่นละ ปาไปสามสิบนาทีพุ่นละเนาะ กลัวสิกินหมดไง <laughs> อืมเรื่องกินต้องเบากันจังสิล่ะพี่น้อง <coughs> แซ่บ <coughs> มาเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดติดตามเนาะค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนั่นมาจากกดกระดิ่งเนาะ แล้วก็รับการกดไปทั้งหมด แจ้งเตือนทั้งหมดเนาะ จะได้ บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ อืม มาเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ